ไปดู 2 กิจกรรมใหญ่ของกระทรวงวัฒนธรรมกันต่อนะคะ เริ่มกันที่กิจกรรมแรกค่ะร้อยดวงใจไทยทั้งแผ่นดิน สืบสานพระราชปณิธาน ด้วยศิลปะอันวิจิตรนั่นเองค่ะ งานนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมค่ะจัดกิจกรรมสำคัญนะคะ ภายใต้โครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็พระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ เพื่อรวมพลังของศิลปิน แล้วก็ประชาชนในการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ กิจกรรมเนี่ยเขาจะเริ่มโดยการรวมพลังพร้อมพักอัคราภิรักษ์ศิลปินค่ะณบริเวณอาคารหอศิลป์แห่งชาติท่ามกลางผู้บริหาร บุคลากรและก็เครือข่ายทางวัฒนธรรมนะคะ จากทั่วประเทศเลยที่พร้อมใจกันมา ร่วมงานกันอย่างสง่างามนะคะ โดยไฮไลท์ในงานครั้งนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีการบรรเลงขลุ่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการบรรเลงขลุ่ยถวาย อาลัยโดยคุณธนิตศรีกลิ่นดีนะคะ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงค่ะ แล้วก็ บทประพันธ์ถวายอาลัยนะคะ โดยคุณชมัยพรบางคมบางค่ะ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะคะท่ามกลางบรรยากาศที่สงบนิ่ง แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ครับจากนั้นนะครับก็เป็นกิจกรรมสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระพันปีหลวงที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับเปิดเวทีด้วยการยืนถวายความอาลัยและบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนรับชมการแสดงรำอศิลวาทมีการแสดงโขนตอนสัตยาพาลีด้วยนะครับถ่ายทอดอย่างประณีตวิจิตรทั้งลีลาท่วงท่าและดนตรีไทยชั้นสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็นำภาพ2กิจกรรมนี้มาให้ได้ดูกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับก็สะท้อนถึงพลังความร่วมมือของคนไทยทุกภาคส่วนเลยครับที่มุ่งมั่นสืบสานศิลปวัฒนธรรมและพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวงให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างงดงามนะครับเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยฮะ
ครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านก็ได้รับมอบนโยบายจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ ให้ทุกกระทรวงดำเนินการกิจกรรมต่างๆที่จะน้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านและก็แสดงความจงรักภักดีรวมถึงแสดงความอาลัย ในการสวรรคตของพระองค์ท่านนะครับวันนี้เราก็รวมเครือข่ายของ กระทรวงวัฒนธรรม ทั่วประเทศทุกจังหวัดทำกิจกรรมเกี่ยวกับส่งเสริมเรื่องของความจงรักภักดีต่อองค์อัคราภิรักษ์ศิลปินซึ่งเป็นพระราชมัญญาที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้ ก็ถวายแด่พระองค์ท่านนะครับในวาระที่พระองค์ท่าน ทรงเฉลิมพระชนมายุครบ 80 พรรษานะครับอัคราภิรักษ์ศิลปินที่เป็นพระราชมัญญาที่ถวายให้พระองค์ท่านนั้นก็หมายความถึงพระผู้เป็นใหญ่ที่ ดูแลศิลปินและปกป้องงานศิลปะของชาตินะครับและก็อยากให้กิจกรรมดีเช่นนี้นะครับเผยแพร่และก็ดำเนินการอย่างสืบเนื่องนะครับโดยเฉพาะในวาระโอกาสสำคัญของการครบรอบการสวรรคตไม่ว่าจะเป็นห้วงเวลา 50 วันห้วงเวลา 100 วันหรือห้วงเวลาต่อจากนั้นนะครับขอให้ทุกคนได้ดำเนินการอย่าง